สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการกีฬาแกะกล่องนะครับ
เย่กลับมาอีกแล้ว ผมเชื่อว่าหลายท่านคิดถึงเรานะ
เป็นรายการที่ทั่วโลกรอคอย
ต้องรอเวลานี้
หายหน้าหายตาไปเป็น10 ปีแล้ว
<laughs> ไม่ถึงเดือนครับ
กีฬาแกะกล่องนี้คุณโอ๊ตปิยชัยกับผมปั๊มธัญเดชมา นำผลิตภัณฑ์กีฬานักกีฬาระดับโลกเขาใช้กัน
ใช้กันอีกแล้ว ครับ
สรรหามันจนได้
แน่นอนเนี่ย
วันนี้อยู่ในกล่องนี้แล้วปริ๊กเทปอเนกประสงค์
กับ
จะฟังก็ได้
ครับ
นะฮะจะกรอก็ได้
เออ เป็นเทปคาสเซ็ตอะนะ ประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
เปิดเลยดีกว่า
เปิดเลยมา โอ้ สีสันสวยงามมากเลยอ่ะน่าใช้มาก โอ้อันนี้คือเทปของคุณนะฮะโอ้ ไม่เจอตั้งนานเป็นห่วง
เป็นห่วงนะเป็นห่วงผู้ชมด้วยครับผม
โอ้ ครับเออ
นะฮะไม่ใช่สิ
สนจริงๆนะคุณเนี่ย
นี่ มาเพียบเลยเมสซี่สปอร์ตจัดมาให้
ไหนครับ โอ้นี่เลย นี่คือเรียกว่าอะไรเนี่ยคุณธัญเดช
อันนี้คือเทปอเนกประสงค์ นักฟุตบอลเราลงสนามส่วนมากเนี่ย
เออ
พวกพันข้อมือเคยเห็นไหม
เฮ้ยเห็นบ่อยนะ พันข้อมือพันข้อเท้า
ครับ
คือพันหมดอ่ะใช้อันนี้เหรอ
คือในอดีตเนี่ยเขาก็พันกันนะแต่ บางทีในอดีตเนี่ย
เออ
ที่เราเคยเห็นเนี่ยจะเป็นเทปเหนียวๆสีขาว
เออขาวขาว อ๋อ
แต่ว่ายุคนี้เนี่ยถ้าไปดูพวกบาซ่า
ครับ อืม
ก็จะมีสีแดง
สีสันเยอะนะเดี๋ยวนี้นะ
แล้วคุณสมบัติของเทปอเนกประสงค์อันนี้เนี่ย เขาบอกว่าดูเหมือนไม่เหนียว
อืม
แต่เหนียว
คือผิวสัมผัสเนี่ยจะออกแนวแบบ ขรุขระนะ
นะ
หยาบหยาบ
อ๋อแล้วแต่คนชอบบางคนชอบผิวเรียบ
อืม
บางคนชอบขรุขระคุณเพียชัยชอบผิวไหน
อืม ผมชอบแบบผิวเรียบนะ อืม
ไม่ระคายดิ
ไม่ระคายเคืองซอฟๆกลิ่นก็ใช้ได้
ก็ไปดมทำไมอยู่นะ ใช้มือจับเปล่าๆเนี่ย
<laughs> ครับ
จะไม่มีรู้สึกว่ามันเหนียวติดมือ
อ
เห็นไหมื
ม
เนี่ย
เออแต่แกะออกมาไม่เหนียวนะ
ฉีกมา เนี่ยมันไม่รู้สึกเหนียวอะไรเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วมันจะติดได้ยังไงเนี่ยคุณปั๊บ
แต่เขาบอกว่าอ่ะลองพันดู
ครับ
พัน
เดี๋ยวผมพันให้ผมพันให้อ่ะโอเค
ตึงตึงตึง
อืม
ตึง
นี่เหรออย่างนั้นนะ อ่ะ ลองดู
โอ้โหเริ่มแน่นเริ่มแน่นอย่ารัดดิ
เป็นไงเป็นไง อ่ะโอเค
ไอ้พันข้อมือเนี่ยนักเตะหลายๆคนบางทีก็พันไว้เฉยๆ
ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะแล้วไม่เหนียวมือเวลาคุณดึงออกมาอย่างเงี้ยไม่เหนียวมือเลย
ครับ
แล้วเนี่ยพอคุณชัยเดชใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยแกะออกมาก็ยังสามารถใช้ต่อได้นะ
ไล่ต่อได้
เออ
หรือว่าถ้าพันมือเดียวไม่พอแนะนำ
ครับ
อ่ะพันสองมือ
เออ
ดูพันสองมือ
คุณได้แรงบันดาลใจมาจาก Fifty Shades of Grey ใช่ไหมอื
สองมือได้
เออพันได้
สองมือพร้อมกันพันได้นี่คุณ
เออ
สมบัติพิเศษ
อืม
แล้วเวลาเราเล่นบอลเราก็วิ่ง
ครับ
เราพันสองมือพร้อมกัน
เออ
วิ่งอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นนักบอลโรคจิตพอสมควรพันสองมือกันนะ
ประโยชน์จริงมันก็มีหลายอย่าง
อืม
บางคนเนี่ยใช้รัดสนับแข้งกับ
อ๋อ
แข้งของตัวเองบางทีสนับแข้งที่ใส่กับรองเท้าหน้าแข้ง มันหลวม
อาจจะหลวมนะ
อย่างยืดเสีย
อืม
ไอ้นี่พันได้
ครับ
นี่พันนิ้วพันนิ้ว
นักวอลเลย์บอลก็พันกันอย่างนี้ผมเห็นอยู่ พันกันแบบเนี่ยตามนิ้วมือตามข้อมืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับอ๋อแต่ว่าเวลาแบบเนี้ยทำอย่างเงี้ยมันก็ยืดหยุ่นนะ
ปลื้มจิตปลื้มจิต ใช่
มันยืดหยุ่นด้วยนะครับมันไม่ได้แข็งโป๊กอะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะมันยืดหยุ่นตามแบบว่ากล้ามเนื้อเราอ่ะ
อ่ะ
เออ
หรือบางทีแบบมีอาการบาดเจ็บนิ้วซ้นเนี่ยเหมือนล็อกไว้ก่อน
ครับ เอ้ยเออ ช่วยได้นะ
นะฮะเนี่ยครับนี่คือ
อืม วิธีดีมากเลย
กีฬาแกะกล่องวันนี้
ผมเกลียดปากคุณมากพันปากคุณก่อนได้ป่ะเออ
บอก ขอเถอะ นะฮะก็เป็นอุปกรณ์ที่นอกจากจะเป็นแฟชั่นแล้วยังช่วยเสริมเรื่องของ
อืม
วิทยาศาสตร์การกีฬาลดการบาดเจ็บื
อ มครับ
นะฮะนี่ก็นำมา ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอันนี้จาก Messi Sport เอื้อเฟื้อบาร์
ครับ
นะฮะใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บไซต์
เออ
ราคาก็
เห็นอย่างนี้นะเออจะถามเรื่องของราคาเท่าไหร่เนี่ย
ที่ตั้งไว้เนี่ยราวๆ100 กว่าบาท
100 กว่าบาทแต่เห็นอย่างนี้เนี่ยคือสามารถใช้ได้เยอะนะครับเพราะว่าเขาอัดแน่นมานะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยมันสามารถพันได้หลายรอบมากๆอ่ะนะครับคือหลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โหเล็กนิดเดียวเองแต่100
นะฮะ
กว่าบาทอาจจะแพงแต่ไม่นะฮะ
ครับ
เยอะนะเยอะพอสมควรอ่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยใช้งานอื่นๆได้เพิ่มเติมด้วยมันใช้ครั้งเดียว่มันไม่ได้ทิ้งได้เลยนะ
ใช พันรองเท้าพันสนับแข้ง
เออ ครับ
นะครับ
เวลาหมดแล้วนะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับหลังเซเว่นปิดนะเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ครับ เซเว่นปิด
ครับ
เซเว่นไม่ปิดนะครับแต่ว่าไม่เจอแล้วไอ้บ้า
<laughs> ครับ
นะฮะขอบคุณอุปกรณ์ด้วยนะจาก Messi Sport ครับนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยเว็บไซต์กีฬา360 นี่เข้าไปชมกันได้เว็บนี้ทีเด็ดเลย
ขอบคุณครับ อืม ครับ สุดยอดเลย
ผมเข้าทุกวัน
เออคุณทำเอง
นะวันนี้ลาแล้วครับกีฬาแกะกล่องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันข้อมือพันนิ้วมือเนี่ย
อืม ครับ
ไม่พอฮะ
เป็นไงฮะ
บางคนนะยิ่งกว่านั้น
เออ
พันตามนิ้วมือนิ้วเท้าอันเนื่องมาจากเชื้อรา
เออ ครับ
พันในร่มผ้า
เออโทรนานแล้วบ้า